วันนี้ผมก็จะมาตี PVP นะครับ ซึ่งผม มาเจอคนคนหนึ่งครับ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักกันดี โอ้โห แน่นอนครับ ID 2 PDK Ranger แน่เลย ไม่ใช่ ID 2 แหละ ซึ่งผมจะมาตีแน่นอนครับ มันจะเละแค่ไหนไปดูกัน ซึ่งผมก็รู้ผลอยู่แล้วครับว่า ไม่น่าจะชนะได้ แต่ผมก็ยังตีอยู่ครับ ช่างเป็นอะไรที่ยับเยินเหลือเกิน อุ้ย ไปเลยครับพี่น้อง ท่านน่าจะรู้ผลอยู่แล้วว่า ก็ดีกว่าคนก็ไม่สู้ว่ะ ไปเลย แต่ก็น่าจะรู้แล้วว่ามันจะยับแค่ไหน โอ้ โอ้โห ย่อยยับครับ ย่อยยับ สมก็เป็น ID 2 พี่ TK นี่เขียนเลขอยู่เนี่ย 02 น่าจะ ID 2 นะครับ เพราะว่า ID หลักผมเลเวล 77 ครับ เลเวลพอๆกับพี่ TK
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
อยู่ผมปลื้มนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชากันอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ป่วยเป็นโรคกระเพาะอักเสบ พรุ่งนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ ขออภัยนะครับ วิดีโอก่อนๆที่ไม่มีเสียง เพราะว่าผมถ่ายที่โรงพยาบาลนะครับ เราจะได้ตัวใหม่อะไรหรือเปล่าก็มาดูกันเลยครับ ผมดองตั๋วไว้เยอะแล้วครับ ดองไว้ 47 ตั๋ว แล้วเปิดได้ 9 ทีครับ มาดูกันว่าเราจะเปิดได้อะไรหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นขอลองเชิงก่อนนะครับ ลองเชิงกดแค่ทีเดียวพอ ลองเชิงว่าจะได้ตัวอะไรครับ เฮ้ย ป้าบ แดน โอ้โห แดนมาเลยนะครับ ผมว่าโชคดีแน่เลย ได้แดนอะ ไป กดไป อลิส ราชินีแห่งดวงใจ ไม่ใช่แล้ว ถามว่าผมอยากได้ตัวอะไรก็คือตัวเบลกับตัวไอ นี่ครับ 2 ตัวนี้ อยากได้เบลมากกว่าไอนะครับ
Okay.
แต่ได้ตัวอะไรก็มาเถอะครับ ตัวใหม่ครับ เอาตัวอะไรมาก็ได้ครับ ถ้าทีมนี้ได้ตัวดีสกิลมาก็จะเป็นอะไรที่ เก่ง มากครับ เพราะตัวเบลนั้นเป็นตัวรีสกิล ที่เป็น เรนเจอร์ธรรมดาครับ ไม่ใช่แสงมืด มันก็เลยปั้นง่าย มาดูกันว่าผมจะได้เบลหรือเปล่านะครับ ถ้ามันเปิดถูกช่วงถูกเวลามันก็ได้นะครับ สลีตะบองเพชร ให้ตายเถอะ เอาเปิดไปแล้วครับ เปิดเผยครับ เรียบร้อย จะได้ไหมตัวใหม่เนี่ย ต้องได้สิ ตาม สมาชิกแก๊งมาเลยนะครับ อยากได้เบลครับ อยากได้เบล อยากได้เบลอ่ะ ขอเบลหน่อยครับ เราไม่รู้ว่าเรากดยกเลิกไปเท่าไหร่ ฮึบ เบล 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 เสื้อคลุมพูด เอามาทำไมครับเนี่ย อยากได้เบลครับ อยากได้เบลอ่ะ อยากได้เบลนะ อยากได้เบล ขอเบลเถอะ ขอร้อง GM ไม่ใช่ทางเกม ส่งเบลมาให้ผมหน่อย บราวครูฝึกทหาร กากเลือดเลยครับ ได้อีก3ทีนะครับ ว่าจะได้ตัวใหม่มาใช้หรือเปล่า บาวเด็กประถม เฮ้ย เอามาทำไมครับเนี่ย ไม่คิดว่าจะ drop ตัวใหม่ให้ผมหน่อยเหรอครับ ตัวใหม่ครับอะ New Ranger อะ New Rangers Ranger ใหม่จริง อ่ะ กดไปเลยครับ รอบสุดท้าย ลุ้นครับ ลุ้น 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 ลุ้นครับตัวใหม่ เฮ้ย มันไม่ drop ให้ผมเลยครับ เกมใจร้ายจังเลยอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมปลื้มครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชา โคลาโบดันมาจิ3นะครับ ซึ่งการเปิดครั้งนี้เป็นการเปิดกาชาครั้งที่ 4 ของผมครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชา300 ruby ครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสเพิ่มริวกับเวลอยู่นะครับ มาดูว่าผมจะได้ ริวกับเวลมาใช้หรือเปล่าครับ หรือว่าได้ตัวอื่นจากโคลาโบนี้มาใช้หรือเปล่า ถามว่าตัวผมที่อยากได้จริงๆก็คือตัวไอกับอันนี้ครับ ไอกับเบล สองตัวนี้นะครับ ไอเบลริวนะครับ แต่ถ้าอยากสะสมก็เวล มาเปิดกันเลย ผมจะยกเลิกสัก 4 ครั้งแล้วกันนะครับ กดครั้งที่ 5แล้วก็ ตอนนี้ก็เวลา เที่ยงคืน 23 แล้วนะครับ 3 4 กดแล้วครับ มาดูกันว่าผมจะ ได้ตัวใหม่มาใช้หรือเปล่า มาดูกัน GM จะทำร้ายผมได้ลงคอหรือเปล่า ลิอานักบัลเล่ เปิดตัวมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอ้โห Red Raptor ดัมปี้ เอาเข้ามา มาอีก GM เอามาอีก โอเค เอามาอีก ซีเคต ซีแคลป โอ้ แวมไพร์ สวย ทำร้ายกันให้ลงคอ ไว้อะไร 5 วินาที นะครับ ก็มาต่อกันที่ดีลองนะครับ แต่ดีลองเราก็จะไม่มาเปิด เรนเจอร์แน่นอนครับ เราจะมาเปิดเกียร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เพิ่มโอกาสได้รับที่คาดผมของไอนะครับ แต่ก็ดูอีกทีว่าครับว่ามันจะ drop มาหรือเปล่า สำหรับที่คาดผมของไอ เอาล่ะ เรามี 240 รูบี้ แล้วก็จะกดให้หมดเลยนะครับ กดจนกว่าจะได้ครับ ก็มาไปกันเลยครับ ยกเลิกดีกว่านะครับ ผมจะยกเลิก 16 ครั้ง กดครั้งที่ 17 มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ผมกดไปแล้วครับ มาดูว่าอันแรกผมจะได้อะไร ผมจะปิดตานะครับ ผมจะปิดตาเปิด ถ้ามันเกลือก็บอกผมด้วยนะครับ ผมจะปิดตาแล้วก็กดนะครับ ครั้งที่ 1 ฮึบ 2 ปั๊บ 3 4 5 6 กดครั้งที่ 7 ครั้งสุดท้ายเนี่ยเลย กดปั๊บ ผมก็จะเปิดตามาที ผมจะเปิดตาแล้วนะครับ ว่าจะเกลือหรือเปล่า ทุกคนช่วยบอกผมทีครับว่าเกลือหรือเปล่า เปิดตา โอ้ย มันมีตกลงอีกนี่หว่า จากที่ดูหน้านี้แล้วก็ น่าจะมีแต่ 7 ดาว โอ้โห จบแล้ว เกลือยันในดีลองนะครับ เปิดอีกทีไปขำๆ เปิดอีกทีไปขำๆนะจ๊ะ ดูค่า status ก็รู้ละว่ามันเกลือ กบ จะเกลือยันกบหรือเปล่าก็มาดูกันนะครับ ขอกบดำไป กบดำ8ดาว3มาตัว กบดำ8ดาว3ตัว สวย กบดำ โอ้ มาตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ เอาละครับ สำหรับการเปิดก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ
ครับวันนี้ผมก็จะมาเปิด กาชาโคลาโบดันมาจิ3นะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสเพิ่มเบลกับเรลอยู่นะครับ ซึ่งผมอยากได้ตัวละคร2ตัวนี้มากๆนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเปิดแค่ตั๋วนะครับ เพราะว่ารูบี้ผมใช้
เปิดไปหมดแล้ว แล้วก็มันก็ไม่ได้เลยนะครับ ผมก็เลยปั้นเจสสิก้าแม็ก มาดูกันว่าภายใน30ตัวนี้ผมจะเปิดได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ กดแล้วครับ ถ้าผมไม่ได้ตัวโคลาโบผมก็ขอตัวที่ใช้งานได้นะครับ เช่นบาวตัวตลกหรือว่าเห็ด โอ้โห แจกใบเหลืองมาเลย แจกใบเหลืองมาแต่ไกลเลยครับ กดยกเลิกไปเลยครับ กี่ทีก็กดไป กดครั้งที่2รอบที่2มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรมาใช้นะครับ โอ้โห มูลหมูป่า ออกจากถ้ำได้แล้วแน่เลย คนละหมูป่าแล้ว โป้ง โอ้โห ซุปเปอร์ลีโอนาร์ด เอามาทำไม GM 3รอบสุดท้ายนะครับ ผมจะได้อะไรมาใช้หรือเปล่าครับเนี่ย ผมอยากได้เบลมากๆนะครับ นี่มันอะไรกัน แซลลี่แมชชีน 2รอบสุดท้าย ขอเถอะ รอบนี้มาเถอะ เบล ว้าว โอ้โห รอบท้ายกดไปเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง กดไปเลยแบบทีเผลอ กดไปแบบทีเผลอ โอ้โห มิโกะผู้เลยโฉม ก็พอใช้อะนะ ได้แวนล่าอันต้าด้วย เอาละครับ ไปต่อกันที่ ID หลักเลยนะครับ เอาละครับ ก็มาต่อกันที่ ID หลักนะครับ ซึ่ง ID หลักมีแค่ 34 ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งไม่ได้หานะครับ เราก็เปิดได้แค่ 6 รอบเหมือนกับ ID 1 ID รองนะครับ มาดูกันว่า GM จะมอบอะไรให้เรานะครับ ซึ่งทีมของผมในตอนนี้ผมต้องการตัวรีสกิลมาใช้นะครับ ถ้าผมไม่ได้ตัวเบลนะครับ ผมก็ขอ ไอแล้วกันนะครับ หรือไม่ก็ริวนะครับ ผม 3 ตัวนี้ก็พอแล้วครับ หรือไม่ก็ขอตัวที่ใช้งานได้นะครับ เอาเห็ดมาก็ได้นะครับ สลีเห็ดพิษ ผมจะเอามาคอมโบความสามารถเพิ่มพูลดาวเรนเจอร์ มาดูกันว่าผมจะได้อะไรมาใช้หรือเปล่า ขอไอหรือไม่ก็เบลก็ได้นะครับ ผมอยากได้มากๆ ไป ลุยกัน โอ้โห อุลตร้าเรียวนาร์ด ไม่คิดเลยว่าจะ drop อุลตร้าเรียวนาร์ดมานะครับ ID รองเราก็ drop 7 ดาวไปแล้วนะครับ แต่ ID หลักเรา drop 7 ดาวอุลตร้าไปเลย 7 ดาวอุลตร้า 7 ดาวอัลต้า 7 ดาวอัลต้า มาครั้งที่ 2ขอเถอะครับ โอ้โห หมูนักท่องเวหา ภาพหลอนมาเลย ตัวฟรีไม่เอาครับ GM ตัวฟรีที่หาได้จากกาชา เอ๊ะ ตัวฟรีที่หาได้จาก stage หลักอะไม่เอา รอบที่ 3 ครับ ไม่คิดอะไรมาก ปั๊บ บาวช็อตเค้ก บาวเค้ก ช็อกโกแลต รอบที่ 4 ครับ มาดูกันว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับ กดยกเลิกไปแล้วครับ กี่ครั้งไม่รู้ ไป ป้ง โอ้โห โคนี่แม่มดน้อย เอามาทำไมไม่รู้ ทำไมเอามาทำไมครับ GM โอ้โห บ้าวพเนจร จบแล้วบ้าวพเนจร ครั้งสุดท้ายขอกดยกเลิกเยอะๆหน่อยนะครับ กดไป เรื่อยๆ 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 จะไม่มาจริงเหรอเบล หรือว่าเราต้องเติมเปิดนะ ซึ่งผมก็ไม่เคยเติมไอดีหลักด้วย ยกเว้นแพ็คขนนกที่มันมากี่บาทนี่แหละครับ 19 บาทหรือว่า 29 บาทนี่แหละ ผมก็ลืมเหมือนกัน ไปเลย กดยกเลิกไปแล้วกี่ครั้งไม่รู้ ไป กบอ้าปากแล้ว มอบของให้ข้าหน่อย เลดครับเอ็ดเวิร์ด แล้วครับ มันก็ไม่ดับตัวใหม่ให้ผมเลยนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผม ปลื้มนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชา ประจำเดือน ธันวาคมนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้เกลือหรือเปล่า ก่อนอื่นแล้วก็ผมก็จะสั่งเวย แต้มผมก่อนนะครับ มันเป็นสูตร ในวันนี้เราจะมาเปิดกาชา โคลาโบดันมาจิ 3 นะครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่มโอกาสได้ อายกับริวอยู่นะครับ ผมอยากได้อายกับเบลมากๆ ผมจะแจกแต้มให้คนนี้แล้วกันครับ มาเลย มาแจกแต้มบุญครับ ขอแต้มบุญหน่อยครับ แพ้นะครับ ไม่ดิ แจกแต้มสำเร็จครับ ได้แต้มบุญแล้ว ต่อไปเราจะไปที่การ
เลยนะครับ ตกลง กดสดๆ ไม่มียกเลิก ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะตีหนึ่งแล้วครับ โอ้โห ผมยังไม่นอนอีก ถ้าผมเปิดกาชาปุ๊บผมก็จะ หลับแล้วครับ หุย ริว เฮ้ย ริว เฮ้ย ริว เฮ้ย ผมดีใจมากไม่ได้นะครับ เพราะว่า พี่ผมนอนห้องข้างๆ เดี๋ยวพี่ผมจะตกใจ เฮ้ย ได้ริว บ้าไปแล้ว กดไปแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ได้ริวมาแล้ว ได้ริวมาแล้วครับ ได้ริวแล้วครับ ถึงจะไม่ได้อายหรือว่า เบลก็ตามก็เถอะ แต่ได้แค่นี้เราก็พอใจแล้ว ถามว่าเราเปิดกาชาไปเท่าไหร่ เราเปิดไป 5 ครั้งเลยนะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามได้เลยนะครับ